สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้นะคะ พาทุกคนมาเดินเล่นโคเรียทาวน์แถวบ้านนะคะ ซึ่งเราว่าซิดนีย์เป็นประเทศที่แบบว่าไม่ใช่เป็นประเทศเป็นเมืองที่มีโคเรียทาวน์ค่อนข้างเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทฟิลเอยริดคอมเอยที่นี่ก็คือเป็นโคเรียทาวน์ที่ใหญ่อีกที่หนึ่งนะคะ อยู่ที่อีสต์วูดนั่นเองนะคะ ทุกคนทั้งถนนยาวไปจนสุดเนี่ย อุดมไปด้วยเกาหลี ภาษาเกาหลี ร้านเกาหลี อยากได้อะไรมีทุกอย่างซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีคาเฟ่เกาหลีก็มีหลายอัน แล้วก็มีbutcher เกาหลี ร้านอาหารเกาหลีปิ้งย่งปิ้งย่างอะไรแบบเนี้ย แล้วเนี่ยร้านซีฟู้ดทุกคนร้านเนี้ยมันเป็นร้านที่ขายดีมากนะ เรายังไม่เคยลองกินเลยเพราะมันก็ค่อนข้างราคาแรงนะคะ เป่าฮือนี่คือตัวเท่ามือเลยนะคะ ทุกคนเป็นแบบซาชิมิ ส่วนดิฉันก็มาจบที่อะไรจ๊ะ จบที่เล้งเกาหลีเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเสียใจเพราะมันอร่อยเหมือนกันนะคะ ทุกคนหลังจากกินเสร็จแล้วก็เดินชมนู่นชมนี่นะคะ ก่อนที่จะไปคาเฟ่กันต่ออย่างดูร้านเนี้ย ขายแบบมันเหมือนแกงเกาหลีเหมือน feel เราซื้อข้าวกล่องอะทุกคนแล้วมันอันใหญ่มากเลยนะ ขายแบบขายเป็นร้านของตัวเองเลยอะไรแบบนี้นะคะ และแน่นอนดิฉันไปคาเฟ่อะไร คาเฟ่ที่มีขนมปังเกลือ the best ของเราเองนะคะทุกคน <laughs> ซึ่งวันนี้นั่งกินที่ร้านก็เลยให้เขาแบบ toast ให้สักหน่อยนะ แล้วก็สั่งเค้กมาเพิ่มนะคะ ตัวเค้กอ่ะมันไม่ได้แบบว้าว แต่เราว่ามันอร่อยกว่าร้านฝรั่งอ่ะ เพราะว่าเราว่าร้านฝรั่งอ่ะ เค้กมันหวานมากทุกคนหวานแบบหวานเบาหวานขึ้นตาได้เลยอ่ะ ส่วนร้านแบบเค้กในเอเชียเนี่ยมันก็ยังแบบกินคู่กับกาแฟก็อร่อยอร่อยชิลๆอะไรทำนองนี้นะคะ ในส่วนของขนมปังเกลือผู้ผิดขนมปังเกลือ ก็บอกได้เลยว่า พอเอาไป toast แล้วกินเลยเนี่ยโอ้ฟินเหลือเกินนะคะ ทุกคนยังไงเราก็ให้ร้านนี้เป็นอันดับหนึ่งแหละ เพราะว่าความเค็มต่างๆ ของขนมปังเรารู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดีอะไรแบบเนี้ยร้านในเมืองมันเค็มน้อยไปหน่อยนะคะ ทุกคนอาจจะเป็นแบบชอบความเค็มหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยังไงใครมาลองกินได้นะคะ ถ้าเกิดว่าแวะมาอีสต์วูดนะคะทุกคน
10 out of 10.
จบจากขนมปังเกลือกันดีกว่านะคะ ก็เดินกลับบ้านค่ะทุกคนฝั่งตรงข้ามของอีสต์วูดเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นย่านไชน่าทาวน์นะคะ ทุกคนก็เป็นแบบจีนจีนเลยนะจ๊ะก็จะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะ อยากได้เกาหลีก็มาฝั่งนี้ อยากได้ความจีนก็ไปฝั่งนู้นนะคะ ส่วนจีนฝั่งนู้นก็จะเป็นจีนแบบฮ่องกงหน่อยๆ อะไรทำนองนี้นะคะ เอาเป็นว่าจบการรีวิวแถวบ้านแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ค่ะ